If you ever take a trip down to Cobb County, Georgia, you better read the signs, respect the law and order, you'll serve hard times. You'll be serving hard times.
เปิดเพลงมาโอ้โห บางคนก็อาจจะรู้จัก บางคนก็อาจจะไม่รู้จัก เดี๋ยวจะมีเพลงเพลงหนึ่งแล้วกัน ถ้ายังไม่รู้จักพอเดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ละกัน ตำนานนักมวยปล้ำ ตำนานที่ทุกคนยังคิดถึง The Big Boss Man Big Boss Man มีชื่อจริงๆว่าเรย์ วอชิงตัน เทเลอร์ จูเนียร์ ตำนานนักมวยปล้ำที่ล่วงลับ และเป็นตำนานที่มีชื่อเสียงพอสมควรในยุคนั้น Boss Man เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 1963 ณ เมืองมาเรียตา รัฐจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา สูง 6 ฟุต 7 นิ้ว หรือประมาณ 201 เซนติเมตร น้ำหนัก 330 ปอนด์ หรือประมาณ 150 กิโลกรัม ท่าไม้ตาย Boss Man Slam ปล้ำมวยปล้ำครั้งแรกเมื่อปี 1985 ในสมาคมที่มีชื่อว่า CCW ตอนนั้นใช้ชื่อในวงการว่าเรย์ เทเลอร์ ในช่วงปี 1985 จนถึงปี 1988 พี่แกก็ปล้ำไปทั่วสมาคมเลยนะครับ รวมถึงประเทศญี่ปุ่นด้วย จนกระทั่งในปี 1988 พี่แกก็ได้ไปทำงานกับ WWE หรือตอนนั้นใช้ชื่อว่า WWF นะครับ Big Boss Man ปรากฏตัวออกจอทีวีครั้งแรกเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ปี 1988 ซึ่ง Boss Man ไม่ได้มาคนเดียว Boss Man มาพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวอย่าง Sledge ลุยส์ แมคคอลลี่ เป็นนักมวยปล้ำคนแรกที่โดน Boss Man กระทืบนะครับ ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดี การปล้ำในแมตช์นี้ทำให้ทุกคนจดจำมาก ไม่จดจำได้ไง พี่แกนี่ เวลาพี่แกชนะ พี่แกก็จะเอาคู่ต่อสู้มารัดไว้ตรงเชือกด้วยกุญแจมือ หลังจากนั้นก็ตีด้วยกระบองจนกว่าจะหนำใจ แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นเลย และนี่เป็นการกำเนิดนักมวยปล้ำในคราบตำรวจอย่าง The Big Boss Man ขึ้นมานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นคาแรคเตอร์หรือสไตล์การปล้ำที่รวดเร็วมากกว่าคนอ้วนปกติ นั่นก็ทำให้ The Big Boss Man มีชื่อเสียงในระดับซูเปอร์สตาร์เลยในยุคนั้น ถึงแม้ Boss Man จะมีชื่อเสียงในระดับซูเปอร์สตาร์ แต่ Boss Man ก็ไม่เคยได้แชมป์โลก แชมป์แท็กทีม หรือแชมป์อินเตอร์คอนติเนนตัลหรือแชมป์อื่นๆในยุคนั้นเลย ถึงแม้ Boss Man จะไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยสักอย่าง แต่ Boss Man ก็ได้ปล้ำกับนักมวยปล้ำดังๆ มากมายในยุคนั้น เช่น ฮัลค์ โฮแกน Ultimate Warrior แบมแบม บิกาโล ชอนไมเคิล Million Dollar Man เป็นต้น ถึงแม้ Boss Man จะได้สู้กับซูเปอร์สตาร์ดังๆ ในยุคนั้นก็ตามแต่เขาก็ไม่เคยสามารถเอาชนะได้บางคนเช่นฮัลค์ โฮแกน Ultimate Warrior แต่ก็ชนะบางคนเช่น ชอนไมเคิล Million Dollar Man อะไรประมาณนี้ ช่วงเกร็ดข้อมูลมวยปล้ำ Big Boss Man เป็นนักมวยปล้ำไม่กี่คนที่มีคาแรคเตอร์เกือบ 10 คาแรคเตอร์ก็จะมี Big Boss Man Boss Man Big Bumba Big Bumba Roger The Boss The Guardian Angel The Man Ray Taylor และ War Machine ซึ่งคาแรคเตอร์ทั้งหมดนี้เกือบ 10 คาแรคเตอร์เลยทีเดียว และตัวละคร Boss Man ได้แรงบันดาลใจมาจากอาชีพเก่าของ Ray Taylor ก็คือตำรวจนั่นเอง ไม่แปลกที่ทำไมคาแรคเตอร์ Boss Man ถึงเป็นตำรวจ กลับมาคุยเรื่อง Big Boss Man กันต่อ หลังจากนั้นพี่แกก็ชนะไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ซึ่งส่วนใหญ่ที่พี่แกชนะนั้นเป็นเพราะว่านักมวยปล้ำส่วนใหญ่นั้นไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่ จนกระทั่งในวันที่ 30 พฤษภาคม ปี 1992 หลังจากที่ Boss Man สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แล้ว จู่ๆ ก็มีนักโทษปริศนาคนหนึ่ง วิ่งมากระโดดจากที่กั้นคนดู แล้วก็ปีนขึ้นไปหา Boss Man แล้วก็ตีด้วยกระบอง ซึ่งนักโทษคนนั้นก็มีชื่อว่าเนลส์ ในตอนนั้น Boss Man ตกในสภาวะย่ำแย่มาก เพราะว่าไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ เพราะว่าโดนกุญแจมือล็อกมือไว้อยู่ทำให้ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ โดนตีจนเรียกว่าบาดเจ็บสาหัสจนถึงขั้นส่งโรงพยาบาลเลยทีเดียว จากเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้ Boss Man ไม่สามารถขึ้นปล้ำได้ เพราะว่าบาดเจ็บไปทั่วร่างกาย ช้ำไปทั่วร่างกาย จึงไม่สามารถขึ้นปล้ำได้ จึงจะต้องรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลก่อน หลังจาก Boss Man หายดีแล้ว เขาก็ได้ทำการท้าทายเนลส์ให้เจอกับเขาในศึก Survivor Series ทันที